โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ครับ ninezxc วันนี้เกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ผมก็อยากแจกครับผมน้องๆก็โยรุ โยรุไปแจกโยรุไปหนึ่งหรือสองเล่มแหละ เล่มแรกผมจะทำแบบนี้นะแบบกิจกรรมก็คือ กด sub ช่องผม กดกระดิ่ง กดไลค์คลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปผมจะโพสต์นะในเพจของผมอ่ะเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ใต้คลิปนะครับ คือ ไปโพสต์ว่าคุณทำแล้วนะอย่างนี้นะ แล้วก็เงื่อนไขสองคือ แชร์โพสต์ที่ผมจะโพสต์ลงในเพจอะในกลุ่ม Roblox สามกลุ่ม อ่ะฮะ ง่ายๆฮะแค่นี้แหละ เล่มที่สองก็คือ ถ้าช่องผมถึงหนึ่งร้อย sub ผมแจกเล่มสองต่อเลย นั่นแหละแค่นี้แหละแล้วก็ทำแบบข้อแรกเลยอะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดกระดิ่งช่องผม ก็กดติดตามเพจผมด้วยนะ ติดตามแล้วกดไลค์กดเพจผมกดให้หมดอะเออกดเลยกดเลย ก็แค่นี้คลิปนี้มีเวลาหนึ่งนาทีสั้นๆจบละไป ไม่รู้จะได้กี่เล่มนะถ้า หนึ่งร้อย sub ก่อนผมแจกเล่มแรกก็คือจะได้ทั้งสองเล่มเลยโอเคนะครับบ๊ายบาย